คลิปนี้ก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับ สำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กสีน้ำเงินใหม่ปี 2026 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะ สำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนี่ มีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็จะเป็นตัว ล้อแม็กสีดำคันนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว ล้อแม็กสีทองนะครับ ล้อแม็กสีทองนี่สตาร์ทด้วยกุญแจรีโมทนะครับ แต่ว่าตัวล้อแม็กสีทองนี่จะไม่มีสตาร์ทเท้านะครับ มีแค่สตาร์ทมืออย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวล้อแม็กสีดำนะฮะ สตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะก็จะมีทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่ สอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าทำไมเวฟ125 ตัวใหม่ไม่มีตัวสตาร์ทเท้า ถ้าเลือกเอาตัวสตาร์ทเท้าก็จะเป็น รุ่นนี้นะฮะล้อแม็กสีดำก็มีทั้งมือแล้วก็เท้านะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ส่วนราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ร้านของเราอยู่ข้างสถานีรถไฟนะครับ ราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ 60,400 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 60,400 บาทนะครับ เนี่ยสีน้ำเงินใหม่นี่สวยนะครับ ขายดีมากนะครับสำหรับสีน้ำเงินนะครับ ขายดีสุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีดำ แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับว่า ชอบสีไหนนะครับ แต่ว่าตัวใหม่ล่าสุดปี 2026 นี่ มีให้เลือกอยู่4สีนะฮะก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ สีขาวนะครับ สองสีนี้จะเป็นสีเงานะครับ แล้วก็สีน้ำตาล สีดำสองสีนี้ก็จะเป็นสีด้านนะครับ เนี่ยตัวใหม่ก็จะมีทับทิมสะท้อนแสงตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีไอนะฮะมีแค่125อย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีที่แขวนของนะครับ แล้วก็ มีที่ชาร์จนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจตัวใหม่นะครับ แล้วก็เวฟ125 ตัว 2026 นะฮะทุกรุ่นเลยนะครับทั้งล้อซีลวดนะครับ แล้วก็ล้อแม็กสีดำล้อแม็กสีทองนะฮะ ระบบเบรกก็จะเป็นระบบเบรกแบบ CBS นะหรือว่าแบบคอมไบเบรกนะครับเหยียบข้างหลัง เบรกหน้าก็ติดด้วยนะครับนี่ฮะ ก็ทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ แต่ว่าเหยียบเบรกหลังติด 100% นะฮะแต่ว่าข้างหน้าก็จะติดประมาณ 10-20% นะฮะจะติดไม่เท่ากันนะครับเบรกหลังจะติดมากกว่าเบรกหน้านะครับ ก็ทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ รุ่นนี้ Honda ก็รับประกันเหมือนกันนะฮะรับประกันเครื่องยนต์ให้3ปี 30,000 กิโลเมตรนะครับส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5ปี 50,000 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ต้องนำรถมาตรวจเช็คตามระยะทางด้วยนะครับ ครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับที่ 1577129 นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ เงินสด 64,000 บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 64,000 บาทนะครับ เงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 900 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ